สวัสดีครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม 2565 กับผมนายอนุศักดิ์ศรีชัยชนะครับกับวันนี้เราก็มาติดตามสภาวะอากาศกันครับ ครับเรามาเริ่มกันที่แผนที่ตัวอากาศผิวพื้นนะครับตอนเวลา 01:00 นของวันนี้ครับวันนี้เช่นว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะครับหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงนะครับพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับ สำหรับลมมรสุมนะครับวันนี้ก็เป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกำลังแรงนะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับพิมาวลิที่90 นาทีก็ภาคใต้วันนี้ก็ตรวจพบกลุ่มเมฆนะครับบางส่วนนะครับ มาต่อกันที่เรดาร์ชุมพรนะครับที่9:45 นาทีก็ตรวจไม่พบกลุ่มฝนนะครับ สำหรับเรดาร์สทิงปลานะครับที่9:45 นาทีก็ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแถวจังหวัดพัทลุงนะครับ ชายฝั่งของอำเภอละโนดอำเภอสิงหนครนะครับของจังหวัดสงขลาครับกลุ่มฝนก็เคลื่อนตัว95ฝั่งครับ สำหรับรายงานอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานก็ 31.9 นะครับองศาเซลเซียสอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะครับ 17.8 องศาเซลเซียสครับตำบลหนองปลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ กลับมาต่อกันเทรายงานปริมาณฝน 24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7แหลกว่าถึงที่7ว่าเช้าวันนี้ครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีฝนเล็กน้อยฝนและก็มีฝนปานกลางแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับสูงสุดก็ 42.4 มิลลิเมตรครับอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ก็มีฝนนะครับหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนมากระทั่งตอนล่างของภาคนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนก็มีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับ สุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับฝนก็ 40% ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิก็อยู่ในช่วงอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง 20 ถึง 24 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง 30 ถึง 32 องศาเซลเซียสครับ สำหรับคลื่นลมครับตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปนะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือครับความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลมีคลื่นสูง 1 ถึง 2 เมตรครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับส่วนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ลงมานะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ฉะนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงการเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ ครับสำหรับวันนี้กาศูนย์อุตุก็มีคำเตือนนะครับเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับแต่ก็มีคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับก็มีผลกระทบอยู่ในช่วงวันที่17ถึง19ธันวาคมนะครับ ครับมันที่ว่าครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะครับ ก็จะทำให้จังหวัดสุราษฎร์นะครับนครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ฝนหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังอันตรายนะครับจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และก็ฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและก็น้ำล้นตลิ่งได้นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงกาที่อยู่บริเวณชายฝั่งการระมัดระวังนะครับคลื่นลมแรงนะครับเจสัตว์เข้าหาฝั่งครับ ช่วงนี้ก็เรือแรกก็ควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะครับในช่วงวันที่17ถึง21ธันวาคมครับ สำหรับขาดไม้7วันข้างหน้านะครับในช่วงวันที่16ถึง22ธันวาคมครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนครับเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับในช่วงวันที่16ถึง17ก็โอกาสเกิดฝนก็ 40% ของพื้นที่ครับ18ก็มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 60% ของพื้นที่นะครับส่วน19ไปจนถึง22นะครับก็โอกาสเกิดฝนก็20ถึง 40% ของพื้นที่ครับ กลับมาต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับปัตนานครปัตตาลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ในช่วงวันนี้ก็ 40% ของพื้นที่นะครับ17ไปจนถึงวันที่20ก็60ถึง 70% ของพื้นที่นะครับส่วน21ถึง22ฝนก็ลดลงนะครับเหลือ 40% ของพื้นที่ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จบการรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน